นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 โพชฌังโคสติสังฆาโต ธัมมานังวิจโยตถา วิริยัมปิติปัสสัทธิโพชฌังคาจัตตถาปเร สามาทุกเปขโพชฌังคาสัตเตเตสัพพทัสสินา มุนีนาสัมมทัคคาตาภาวิตาภหุลีกตา สังวัตตันติอภิญญายานิพพานายะจะโพธิยา เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา เอกัสสมิงสมเยนาโถ โมคคัลลานันจะกัสสปัง ขีลาเนทุขิเตทิสวาโพชังเคสัตตเทสยี เตจะตังอภินันทิตวาโรคามุจิงสุตังคะเน เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา เอกทาธรรมราชาปีเคลันเยนาภิปีริโต จุนทัตเทเรนตันเยวะภะนะเปตวานะสาทรัง สัมโมทิตวาจาพาธาตัมหาวุธาสิทานาโส เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา ปาเนนะเตจะอาพาธาตินันนัมปิมเหสินัง มาคาหตะกิเลสาวาปัตตานุปติธัมมตัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพทา